ครับทุกคนเอือกโอ้โหผมนวินนะสามารถฆ่าได้แล้ว สวัสดีครับทุกคนนะผมนวินอยู่กับ Slither.io นะครับ วันนี้ฆ่าได้สักทีฮะหลังจากแค้นกันมานาน หลายพันล้านปีโอ้โห นี่คือแบบไดโนเสาร์ยังไม่เกิดฮะ ผมเกิดก่อนนั่นเองไม่ใช่ผมเกิด เอาบอกไว้ก่อนว่าไอ้บอกหลักกันนะ นี่ครับไปแล้วไปแล้วอาบันฮะอาบันใครวะ What the fuck อะไรวะเมื่อกี้ อะไรแวบๆผ่านไปตายเลย โอ้ บักคำน้อย ยังนั่งคอยน้องอยู่นี่เอาไม่ใช่แล้ว เลื่อนอยู่เลื่อนอยู่แล้วก็โอ้ตายซะไปตายซะ ไปตายซะ เจอตัวใหญ่ไม่ได้เลยเนี่ยหนูตาย โอ้โหเข้ามาทะลุตัวเลย นี่แบบโคตรแหลก เลื้อยส่งเลื้อยส่ง คำว่ารัก คำที่กินไก่ ถูกสั่งสอน ได้เสีย โอ้ holy shit โคตรแรกแรกเลยแรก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 เด็ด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  กูแหลกโอ้ยตัวใหญ่อยู่ใกล้ๆนี่เองฆ่าได้หนึ่งเฉยฆ่าคนได้หนึ่งคนน่ะคิดดูขนาดแหลกๆขนาดเนี้ย เขาเรียกว่าเมฟสีขาไม่ใช่เมฟ ตอนนั้นผมก็ทำเลื้อยดุไปแล้วนี่ เลื้อยดุก็ดังพอสมควรมั้ง นี่ไงมั้งพักมันไม่ไปไหนกันเลยอะ บ๊ายบายตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว Slither.io เป็นคลิปเป็นเกมเพียงเกมเดียวที่ผมทำสั้นที่สุดนะฮะ ก็คือทำไม่ถึง10นาทีสักคลิปซึ่งวันนี้ผมจะเอาสัก 13-14 นาทีเนี่ยแหละถ้าเอาได้นะ ไม่เกิน55นาทีอ่ะสักคลิปไม่เคยเกินอุ้ยอุ้ยของกินของกินของกิน ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิป Minecraft ก็ค่อนข้างยาวนะ แล้วก็มีข่าวจาก Minecraft Survival มาบอกว่า ผมเผลอตกลาวาตายครับแค่นี้นะฮะขอบคุณ ของทุกอย่าง ผมว่าไปหมดอะตายไป2รอบอะ คือตกลาวาแบบตั้งใจไม่ได้ตั้งใจครั้งที่2คือไม่ได้ ตั้งใจนะครั้งที่2คือตั้งใจนะครั้งหนึ่งไม่ได้ตั้งใจ ลง30 นาทีได้ก็ดีอะนะ จะได้ลง survival นั้น เอ้ย survival นานๆ ไม่ใช่ว่าโว้โว้เดี๋ยวครั้งนี้ โอ้โห ซิริ เออมองยังไงฉันชื่อซิริวะเนี่ย ไม่เป็นไรร้อยอย่างน้อยก็ไม่มีอันไหนต่ำกว่า100ฮะ ตายครั้งหนึ่งไม่มีอะไรต่ำกว่า100นะฮะ นอกจากจะงั่งตายเองนะ เลื่อยเลื่อยเลื่อยส่งเลยส่งเร็วเร็ว ว่าเจอตัวผมว่าเจอตัวใหญ่แล้วแหลกตลอดเลยนะเนี่ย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 เจออีกแล้วเจออีกแล้วแหลกเลย บาย ค้างเลย ตาย
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
โอ้โห คือแบบ อุตส่าห์เก็บมาสัก3-4 วิตายเฉย เซิร์ฟเนี่ยค่อนข้างมีคนใหญ่เยอะ มันก็เลยแบบ ตายไปด้วยอ่ะ แล้วก็ ไม่ค่อยดีอะนะ บางครั้งอ่ะ มันได้ใส่หูฟังซะอีกด้วยนะฮะ Slither.io.com/ มึงตาย channel คุณตายนั่นเองอะขอไปคำหยาบไปอีกแล้วนะฮะ มาแบบครั้งที่แล้วเลย คิวได้3คิวตายไป ได้ไม่โกงนั่นแหละนะ แล้วลื่นแล้ว ตายแก
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
เอาฟิล์มอะไรก็ได้ไปอีกแก ไม่ดีเลยเอาฟิล์มอะไรมาก็ได้นี่ถูก เดี๋ยวก็เอาฟิล์มกันรอย เสื่อม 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 ไปแล้วไปแล้วทะลุเอือกกาลเวลาก็ไม่ช่วยอะไร ตายแบบเอือกกาก ไม่ อาจจะตั้งชื่อแปลกๆในบางตอน ผมคิดชื่อไทยออกนะตอนนั้นแต่ว่าคิดชื่ออังกฤษไม่ออก เฮ้ยตายตายโอ้โหผ่านหลัง หาง ตาย เอาเฮ้ยโอ้โหฆ่าได้โอ้โห ตาย โอ้ my god Sweet คนใหญ่เยอะไปอ่ะ คืออยู่เซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟเดียวเลย ให้กูไปเซิร์ฟอื่นแล้วเยี่ยม ตายละ ดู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  ดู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  ผมนึกชื่อได้นึกชื่อเดียวคือ Very Lag เนาะ ถ้าผมตายแบบไม่ถึง200อีกนะเอาแค่200ประมาณลิมิตเนี่ย มีใหม่หอย คือผมจะเอ้ยเลิกเล่น Slither.io เลย อันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจคือรีบไปหน่อย Slither.io เนี่ยผม ทำอยู่แล้วนะ Slither.io ผมไม่มีโหวตในเฟซผมเนี่ยเพราะว่าผมทำทุกคลิปทุก คือยังไงก็ทำอยู่แล้วฮะผมไม่เลิกแล้ว Slither อาจจะเป็นร้อยๆตอนก็ไม่เลิกทำจนกว่ามันจะ เกลียดทำจริงๆก็จะ end ไปเลย The end จะ the end ไปเลยฮะ ยังไม่เจอ Ender Dragon นะ ผมรู้ว่าเนี่ยตัวใหญ่แถวเนี้ยตรงเนี้ย ได้คิดหรอว่าผมจะรอดโอ้โหยาวอะ92อ่ะ ตาย อะไรนะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย ตายไม่ถึง1ไม่ถึง200เลิกเล่น ฝรั่งน่ะเขาแบบไม่ค่อยมารู้นะ เขาไม่ค่อยรู้ว่า มันพูดอะไรไปมันก็ต้องพูดภาษาอังกฤษมั่ง งั้นผมจะไม่เลิกพูดเดี๋ยวผมอาจจะพูดเป็นบางช่วง บางตอน อะไรก็ไม่รู้และก็โอ้ ตัวใหญ่มาพอดีเลย ผมจะไม่ทิ้งแฟนๆเพราะผมมีพัดลมอยู่แล้วฮะ เอารอบท้ายรอบสุดท้ายละ ของจริงละของจริงละเอาจริงละ อ้ายสาลิเท สาลิเด สาลิเด โอ้ตาย เลิกเล่นแล้ว ผมบอกแล้ว แค่นี้แหละ I'm so goodbye วันนี้ผมก็เป็นคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ ก็ไม่หนุกเลยแหลกโคตร วันนี้ไปแล้วครับแชร์52คะแนนครับไม่ใช่แชร์ทำไมล่ะนะวันนี้ผมนาวินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเอาจะแชร์ทำไมเนี่ย วันนี้ อ้าวเฮ้ยกลับมาหน้านี้บางเกมผมไม่ได้เล่นนะ น้องซาลิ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 นี่ เนี่ยน้องเมฟน้องเมฟโอ้โหอยู่นี่ ก็ ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ 5 ตัว F มาจากไหน กด Subscribe ด้วยนะฮะ กดตรงไหนไม่รู้ผมไม่ได้หรอกผมไม่ตัดต่อคลิปเพจ กดตรงที่มันมีคำว่าติดตามหรือ Subscribe กดไปเลย First กดคลิก Subscribe me for Slither.io and Rush Game โอ้ย มันหนี ไปแล้ว วันนี้เนี่ย วันนี้ไปแล้วฮะ โอ้โห วันนี้
เอาเออไปแล้ว
เกลียดเน็ตไปแล้ว เกลียดเน็ตไปแล้ว <laughs> ไปแล้ววันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย